น่ารักที่สุด
มีการปรึกษากันที่หน้าเวทีด้วย
ค่ะ มีการปรึกษาท่าเต้นแบบเฟชชี่มากๆเลยนะคะ อ๋ออยากขึ้นไปกอดเลยเนาะ ไม่เป็นตาหักแค่เนาะ ลูกไส้ พอถามว่ามีหำไหมมีอยู่เก็บไว้ใช้อยู่วะสัน พร้อมยังใช้อยู่ น่ารักที่สุดค่ะสีส้ม สาวงามนะคะเฟชชี่นะคะจากน้องๆสีฟ้าสีฟ้านะคะสีเขียวโอ้ยตาลาย น่ารักมากเลยนะคะ รอบดึกๆนะคะก็จะมีการแสดงอีกรอบหนึ่งนะคะ
เมื่อนาครับเรียกโทรมามาบ้านกูเลิศอาจารย์ ไปเที่ยงเที่ยงพวกเลิศผู้ช่วยก็ไปผมเลิศอ่ะ โอเคโอเค เพื่อเมื่อผมจีบมาเที่ยงไป ที่หน้าสาย อะไรเดี๋ยว ชุมชน เสียงเสียงมันหาย
โอ้โห มีการหมุนตัวมีการหมุนตัว น่ารักที่สุดค่ะขอบคุณมากค่ะเย้ โทนะคะ เนียนได้สบายมากเลยนะคะ อันเนียนแบบเขาแต่ว่าก็เนียนได้นะคะ อ๋อทำตามพี่นี่แหละบาสันท่านี้ท่าท่าสูบนะคะ
เอาซะ
ฮะ รูดซิปเหรอคะ
เอาเอาที่ซะเอาที่ซะ
อ๋อต้องรูดจริง
เป็นยังไงเต้นประเทศเลย
อ้าวพอทนไม่ได้ อ้าว อันนี้ก็เฟชชี่นะคะ เป็นการแสดงที่ใหม่สดนะคะคิดสดๆบนเวทีค่ะ โอ้ พอ อดไม่ได้นะคะ ระวังไฟช็อตนะคะ อารูดซิปรูดซิปอีกรอบนะรูดซิปค่ะ อ่าอันนี้เป็นการบริหารเข่าถ้าคนสมรรถภาพ เอาเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเอามามา เตรียมกันเมื่อกี้ใช่ไหมเตรียมกันเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ้สงสัยต้องเข้าไป train the trainer กับคุณหมอพร้อมแล้วนะคะเนี่ย โอ้ต้องมอบมอบมงกุฎให้นะคะผอมอบมงกุฎให้ คุณหมอมีนนะคะ น่ารักมากๆค่ะ โอ้ยท่านี้นะคะเป็นลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลนะคะ ชิว อ๋อมีท่ากำแล้วก็ปล่อยกำแล้วก็ปล่อยแล้วก็สายตูดนิดๆน่ารักที่สุดค่ะ
นะคะเพลงนี้เก่ามากเลยนะคะ
อ๋อมีอีกมีอีกมีอีก
ยังมีอีก
อ๋อตอนนี้ต้องทำตามน้องแล้วค่ะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะโอ้ยจะเป็นเล่าผักเนาะ โคตรโพนะคะ เนียนได้สบายมากเลยนะคะ อันเลียนแบบเขาแต่ว่าก็เนียนได้นะคะ อ๋อทำตามพี่นี่นะบอสันท่านี้ท่าท่าสูบนะคะ
เอาอีกจ้า
ฮะรูดซิปเหรอคะ
เอาเอาที่นี่ซะเอาอีกซะ
อ๋อต้องรูดจริง
ไอ้เรื่องไอเต้นคนนี้
อ้าวพอทนไม่ได้ อ่า อันนี้ก็เฟชชี่นะคะ เป็นการแสดงที่ใหม่สดนะคะคิดสดๆบนเวทีค่ะ โอ้ พอ อดไม่ได้นะคะ ระวังไฟช็อตนะคะ อารูดซิปรูดซิปอีกรอบนะรูดซิปค่ะ อ่าอันนี้เป็นการบริหารเข่าถ้าคนสมรรถภาพทางเพศไม่ดีทำไม่ได้นะคะท่านี้ อ่าต้องโยกขึ้นโยกลงนะคะดูคุณหมอพร้อมนะคะ อ่า โอ้ย อ่า อ๋อยังไม่จบไปได้อีก เพิ่งจะมาซ้อมบนเวทีพะนะโอ้ยสดมากสดแบบแกะกล่องมากเลย ท่านี้ถ้าทำไม่ดีอาจจะวินได้นะคะคุณหมอรู้จักคำว่าวินไหมคะ วินแล้วอาจจะจังหงายหลังได้ น่ารักนะคะคุณหมอเมนกับคุณหมอพร้อม จะได้ประทับไว้ในความทรงจำครั้งหนึ่งในเมยวดีนะคะ คาดว่าจะเต้นเสร็จประมาณห้าทุ่มอะค่ะ เอารูดซิปอีกรอบหนึ่งรูดซิปอีกรอบหนึ่งนะคะ ท่านี้เข่าไม่ดีทำไม่ได้นะคะ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบเดี๋ยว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  โฆษกแป๊บนึง เออเขาบันทึกภาพไว้นะคะ อีกสิบปีกลับมาดูนะคะว่าตัวเองเป็นแบบไหน <laughs> อีกสิบปีกลับมาดูค่ะ
เราจะเก็บภาพนี้ไว้นะคะวิดีโอนะคะทุกช็อตนะคะ เราก็จะเผยแพร่เป็นที่สาธารณะนะคะ เอาอีกแล้วเหรออาจารย์ โอ้โหค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะขอเสียงปรบมือนะคะสำหรับเฟชชี่ น่ารักไม่ไหวเลยจ้า โอ้ หมอมินทำหน้างงๆทำตามพี่เลย เอาเลยค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะสารภาพมา เตรียมกันเมื่อกี้ใช่ไหมเตรียมเมื่อกี้ใช่ไหม
โอ้สงสัยต้องเข้าไป train the trainer กับคุณหมอพร้อมแล้วนะคะเนี่ย อ๋อต้องมอบมอบมงกุฎให้นะคะผอมอบมงกุฎให้คุณหมอมีนนะคะ น่ารักมากๆค่ะ โอ้ยท่านี้นะคะเป็นลิขสิทธิ์ส่วนบุคคล
แต่ว่าสาว